ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่มีข่าวดีแห่งปีนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็คือพี่มารีวิวนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้แน่นอนนะครับเนาะว่าตลาดมืดส่งท้ายปีนะครับวงน้องที่แบบว่าลดสูงสุดถึง 90% แบบนี้นะครับเนาะจะมีอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะมีอะไรขายบ้างนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันจะแรแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะมีข้อดีนะครับวงน้องก็คือมีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับเนาะก็สามารถซื้อของได้นะครับเนาะก็ถือว่าถูกเหมือนได้ฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่องที่เข้าวงน้องแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเข้ามาแล้วก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า500นะครับเนาะไม่ใช่บัตร Garena นะครับวงน้องก็คือบัตร Garena มูลค่า150 บาทนะครับเนาะแต่ได้เพชร500 เพชรนะครับวงน้องพูดผิดนะครับน้องก็ขอโทษด้วยละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena นะครับเนาะ150 บาทแบบฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนคนอื่นนะครับเนาะหรือว่าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เอาไหนนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะถ้าอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยนะครับเนาะกิจกรรมของพี่เอนะครับวงน้องมาเรามาเข้าทางด้านของกิจกรรมของเกมกันบ้างนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเราจะมีทางด้านของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าจะเข้าไทยแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ลดสูงสุดถึง 90% นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มหาเปอร์เซ็นต์นะครับน้องว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ของในร้านกิจกรรมตลาดความมืดนะครับน้องจะมีอะไรขายบ้างนะครับวงน้องมาเรามาเริ่มสุ่มหาเปอร์เซ็นต์กันเลยดีกว่านะครับน้องพี่ขอสัก90แล้วกันนะครับน้องเพื่ออยากแบบว่ารีวิวเต็มที่นะครับน้องก็จะประมาณเลยครับวงน้องขอ90แล้วกันนะครับน้องตอนนี้พี่ก็กำลังสุ่มนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าขอ90นะครับวงน้องได้หรือเปล่านะครับน้องพี่จะกดหยุดแล้วนะครับโอ้โหได้86นะครับวงน้องก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะครับน้องก็ถือว่าได้ 86% นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องจะเป็นของในร้านนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับแล้วก็มีกระเป๋าปีกนกด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกระเป๋าปีกนกตัวนี้นะครับแค่48เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็ในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของชุดเยอะแยะมากมายนะครับน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องก็มีทางด้านของคาตานะขายด้วยนะครับวงน้องก็คือคาตานะไฟขายในราคา 69 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะไฟนะครับเนาะมีวางขายแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ขายในราคา 69 เพชรด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ถึง100เพชรด้วยซ้ำนะครับเนาะสำหรับคาตานะไฟนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคาตานะนะครับเนาะก็คือมีวางขายได้เองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามา2ส่วนนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นตัวเมื่อกี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเราก็สามารถเลื่อนมาตรงนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่าจะเป็น 2 in 1 นะครับเนาะหรือว่า2ตลาดความมืดนะครับเนาะอยู่ในตลาดเดียวกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแจ้งให้รู้ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าของวางขายนะครับวงน้องก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีเพชรประมาณ 100-200 นะครับก็ได้คาตานะกลับบ้านแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับพี่ก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับวงน้องแล้วก็จะมาซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าอันไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเราควรซื้อบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าน่าซื้อมากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะ1เซตนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะในนี้ก็มีทางด้านของชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทางด้านของกางเกงนะครับเนาะแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้นะครับเนาะก็มีทั้งบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็ซื้อบัตรปืนมาแล้วนะครับเนาะก็1บาทอยู่ที่7เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาซื้อชุดตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับเนาะโดยเฉพาะทรงผมนะครับวงน้องพี่โคตรชอบเลยนะครับเนาะก็จะจัดเลยละกันนะครับเนาะสำหรับทรงผมนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็ถือว่านี่เลยนะครับวงน้องสวยจริงๆนะครับเนาะก็จะจัดให้เลยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยพี่แจกให้แน่นอนนะครับเนาะนี่นะครับก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องสำหรับ1เซตนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับก็มีทางด้านของเอฟเฟกต์นะครับเนาะอยู่ตรงเท้าด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็4ชิ้นส่วนนะครับวงน้องไม่ถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะถ้ามีเพชรนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับก็คือไม่มีของฟรีนะครับเนาะจะได้แค่แบบว่าคนที่มีเพชรเท่านั้นนะครับเนาะถึงสามารถเล่นได้นะครับวงน้องเพราะว่า บางอย่างนะครับเนาะก็คือขายในราคาที่แบบว่าถูกมากๆนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยครับเนาะว่าถูกเหมือนได้ฟรีนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ของฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องขนาดพี่ได้แค่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะถ้าได้ 90% นะครับจะขนาดไหนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับของว่างขายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของหัวตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นสีชมพูมาเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องแต่ที่สำคัญนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจะมีทางด้านของคาตานะไฟนะครับเนาะที่แบบว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็น่าจะตื่นเต้นน่าดูนะครับเนาะสำหรับคาตานะไฟนะครับวงน้องเพราะว่าคาตานะไฟนะครับเนาะก็คือมีวางขายด้วยนะครับเนาะ69 เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเอาคาตานะมาวางขายแบบนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเนาะที่แบบว่าส่งท้ายปีเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีทุกอันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะก็มีทางด้านของกล่องปืนด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของวางขายแบบเยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ซื้อผู้หญิงตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการจัดไป1เซตแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของซุปเปอร์หญิงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนเองครับเนาะก็สวยมากนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับวงน้องก็มีข้อดีนะครับเนาะก็คือถ้าอันไหนเรามีแล้วนะครับเนาะมันจะขึ้นว่ามีแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของในกิจกรรมตลาดความมืดแบบนี้นะครับเนาะก็กดติดตามไว้เลยนะครับเนาะถ้าวันไหนอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จากที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ2ตลาดความมืดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาพร้อมกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนกิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากซ้อมกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็ถือว่ามีให้เราช็อปมีให้เราเล่นเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นข่าวดีนะครับเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ปีหน้านะครับวงน้องก็คือจะไม่มีสิทธิ์ขั้นสูงแล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สิทธิ์ขั้นสูงปีหน้านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิทธิ์ขั้นสูงปีหน้านะครับเนาะจะได้อัปเดตใหม่นะครับเนาะก็ยังมีอยู่นะครับเนาะแต่จะเป็นแบบใหม่นะครับวงน้องก็เตรียมตัวรอดูนะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรง่ายนะครับเนาะสิทธิ์ขั้นสูงจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่เคยเติมไม่มีเพชรนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็เป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าครบ 300,000 คนติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า สนใจนะครับเนาะก็คืออยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสนใจอยากสนับสนุนพี่นะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเนาะเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันครับน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย